ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นแหล่งรวมเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการ เพื่อใช้การวิเคราะห์ทดสอบ การบริการวิชาการ รวมถึงการถ่ายทอดความรู้ เพื่อรองรับการดำเนินงานวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ของนักวิจัย คณาจารย์ และนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รวมถึงหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน มีการให้บริการ 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วยกลุ่มเครื่องมือต่างๆ ดังนี้ กลุ่มเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการด้านโครมาโตกราฟี เป็นเครื่องมือสำหรับวิเคราะห์ตัวอย่างและแยกสารผสม เช่น สารอินทรีย์ไอระเหยง่าย เบนซีน โทลูอีน แอลกอฮอล์ กรดอะมิโน และกาบา ด้วยเครื่องมือต่างๆ ได้แก่ เครื่องวิเคราะห์กรดอะมิโน เครื่องวิเคราะห์สารด้วยเทคนิคแก๊สโครมาโตกราฟี เครื่องวิเคราะห์และแยกสารของเหลวด้วยความดันสูง เครื่องวิเคราะห์และแยกไอออน กลุ่มเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการด้านกล้องจุลทรรศน์ เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้สามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เซลล์ หรือรายละเอียดพื้นผิวต่างๆ ที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เช่น เนื้อเยื่อ แร่ธาตุ ไปจนถึงระดับจุลินทรีย์ แบคทีเรีย และน้ำเชื้อ เป็นต้น ได้แก่ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดชนิด field emission กล้องจุลทรรศน์แรงอะตอม กล้องจุลทรรศน์หัวกลับ กล้องสเตอริโอ กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง กล้องจุลทรรศน์สำหรับงานพื้นมืด กล้องจุลทรรศน์ 3 กระบอกตา กลุ่มเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการด้านชีววิทยาและจุลชีววิทยา เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการวิเคราะห์ เพื่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเซลล์ โปรตีน และสารพันธุกรรม ของสิ่งมีชีวิต รวมถึงห้องปฏิบัติการที่มีวัสดุและอุปกรณ์ รองรับการวิเคราะห์ทดสอบทางด้านจุลินทรีย์ได้ เช่น ตู้ปลอดเชื้อ เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อด้วยแรงดันไอน้ำ ตู้บ่มเชื้อ เครื่องนับจำนวนโคโลนี เป็นต้น โดยศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ มีเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ทางด้านชีววิทยา และจุลชีววิทยาที่โดดเด่น ได้แก่ เครื่อง PCR เครื่อง Real Time PCR เครื่อง Nanodrop เครื่อง Gel Documentation เครื่อง Semi Dry Blot กลุ่มเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการด้านเคมี เป็นเครื่องมือที่ใช้ทดสอบคุณสมบัติทางเคมีของตัวอย่างได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง ซึ่งสามารถนำไปใช้ทดสอบได้หลากหลายประเภท สามารถทดสอบได้ทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ได้แก่ เครื่องทดสอบปริมาณธาตุ เครื่องทดสอบคุณค่าทางโภชนาการ เครื่องทดสอบทางเคมีไฟฟ้า กลุ่มเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการด้านเทคนิคสเปกโทรเมทรี เป็นเทคนิคทางชีวเคมีที่นิยมใช้ในการวิเคราะห์สาร หรือสมบัติทางกายภาพของสาร เนื่องจากเป็นเทคนิคที่รวดเร็วในการวิเคราะห์ และสามารถวิเคราะห์ตัวอย่างของสารได้ แม้จะมีปริมาณน้อย และยังสามารถบอกได้ว่าสารที่ใช้วิเคราะห์เป็นสารใด และมีปริมาณเท่าไหร่ ได้แก่ เครื่อง UV Spectrophotometer เครื่อง Microplate Reader เครื่อง FTIR เครื่อง X-ray Fluorescence Spectrometer กลุ่มเครื่องมือวิเคราะห์คุณสมบัติทางกายภาพ เครื่องมือวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการด้านวิเคราะห์คุณสมบัติทางกายภาพ ได้แก่ ความหนืด ขนาดรูพรุน ลักษณะเนื้อสัมผัส รวมไปถึงการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีในตัวอย่างวัตถุ ในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ได้แก่ เครื่องวิเคราะห์ลักษณะเนื้อสัมผัส เครื่องวิเคราะห์สี เครื่องวิเคราะห์ขนาดอนุภาคและศักย์สีตา เครื่องวิเคราะห์ความหนืด เครื่องวิเคราะห์พื้นที่ผิว คุณสมบัติของรูพรุน และเครื่องตรวจวัดทางเคมีไฟฟ้า ด้านการบริการวิเคราะห์และทดสอบตัวอย่าง มีจุดมุ่งหมายส่งเสริมและยกระดับผลิตภัณฑ์ โดยมีการให้บริการดังนี้ งานทดสอบคุณค่าทางโภชนาการผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อาหารและอาหารสัตว์ งานทดสอบคุณลักษณะทางโบราณวัตถุ ศึกษาลักษณะโครงสร้างของวัสดุ ชีวภาพ สารสังเคราะห์ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและอาหาร งานทดสอบคุณภาพน้ำดื่ม น้ำผิวดิน น้ำเสีย งานทดสอบหาปริมาณสารสำคัญ สารปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อาหาร งานทดสอบผลิตภัณฑ์เวชสำอาง งานทดสอบคุณภาพดินและปุ๋ย งานเตรียมตัวอย่าง ด้านการบริการห้องปฏิบัติการและห้องประชุม มีให้บริการห้องประชุมขนาดใหญ่จำนวน 200 ที่นั่ง ห้องประชุมขนาดเล็กจำนวน 35 ที่นั่ง และบริการห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน ด้านการบริการศูนย์สัตว์ทดลองเพื่องานทางวิทยาศาสตร์ ให้บริการเลี้ยงและใช้สัตว์ทดลองชนิดต่างๆ ได้แก่ หนูไมซ์ หนูแรด และกระต่าย ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่เลี้ยงสัตว์ ห้องปฏิบัติการ และพื้นที่สนับสนุนการเลี้ยง และใช้ห้องทดลองแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ดังนี้ ห้องเลี้ยงสัตว์ทดลอง ห้องปฏิบัติการ ห้องพักสัตว์ พื้นที่สนับสนุน ด้านโครงการมาตรฐานความปลอดภัยห้องปฏิบัติการ เกิดจากการดำเนินงานตามพันธกิจของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ เพื่อผลักดันให้ห้องปฏิบัติการเกิดความปลอดภัย โดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักวิจัย ผู้ปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการ ภายใต้แนวคิดการสร้างเครือข่ายการสร้างความร่วมมือ เพื่อพัฒนาระบบการจัดการความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง และยกระดับห้องปฏิบัติการให้ได้มาตรฐานสากล จากที่กล่าวมาทั้ง 5 ด้าน ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ได้รับการรับรองความสามารถของห้องปฏิบัติการ ตามระบบมาตรฐาน ISO IEC 17025 ได้แก่ห้องปฏิบัติการทดสอบโลหะหนักในตัวอย่างน้ำผิวดิน 6 ขอบข่าย น้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท 2 ขอบข่าย และห้องปฏิบัติการทดสอบการทดสอบปริมาณโปรตีนในอาหารสัตว์ 1 ขอบข่าย เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพให้กับผู้ใช้บริการเป็นอย่างดี ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พร้อมเป็นศูนย์กลางการให้บริการ การวิเคราะห์ และทดสอบ รวมถึงการบริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูง และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการเรียนรู้ การวิจัย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่สังคม